สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ ปลูกผักผักอินทรีย์ เพราะฉะนั้นต้องต่อด้วยผักมั่งเดี๋ยวบางคนบอกว่าทำสวนทำอะไรบ้าง ปลูกต้นไม้ใหญ่ๆ มีลำไย มีลิ้นจี่ มีอะไรไหมเคยถามนะคะ ป้ากิ๊กบอกว่า ไม่ได้ปลูก ไม่ได้ทำสวนแบบนั้น คือทำสวนผักอินทรีย์แค่นั้นนะคะ เอาไว้กินในบ้านของเรา แล้วก็มีคนถามป้ากิ๊กว่าโอ้โหปลูกผักเยอะแยะเอาไปขายที่ไหน <laughs> ไม่ได้ขายค่ะ ปลูกไว้กินค่ะ กินไม่หมดก็ปล่อยให้แก่อยู่ในบ้าน คือขอให้ได้ปลูก <laughs> โอเคนะคะ แจกก็ไม่รู้จะไปแจกใครเนาะ มีหลังบ้านก็ต้องเรียกกันกว่าจะเจอกันสักครั้งหนึ่ง ข้างบ้านน้องก็ไม่ทำกับข้าวนะคะ เขาเป็นวัยรุ่น อันนี้ช่องทางติดต่อป้ากิ๊กก็ดูเอาเองก็แล้วกันนะคะ ต้องยกบ่อยๆ
นิ้วออกไปนิ้วมาบังทำไม
นะ อันนี้เบอร์ป้ากิ๊ก ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง เจ็ด สาม ศูนย์ ศูนย์ ไลน์ป้ากิ๊ก yupalai สองสี่เก้าเก้า พิมพ์ตรงนี้มาถึงตรงนี้ก็เข้าไลน์ได้แล้วนะคะ ก็วันวันหนึ่งก็มีคนทักมาเยอะแยะค่ะ โอเคค่ะวันนี้ นะง่ายที่สุดจะพามาดูพริก ดูพริกช่วงที่กำลังจะออกดอก ติดลูก พูดง่ายๆว่าดูแลยังไงนะคะ ดูแลยังไงให้เขาดอกเขาไม่หลุดไม่ร่วง ติดลูกติดผล เนี่ยเขากำลังออกเป็นตุ่มเล็กๆเล็กๆเต็มไปหมดนะคะ คุณลุงส่องเห็นไหมเนี่ย
เห็นอยู่
เห็นเนาะ ดอกเล็กๆจะเป็นตุ่มๆตุ่มๆเอาเดี๋ยวจะหันให้ดูด้านนู้นจะไป
อย่าขยับสิ มันเห็นอยู่แล้วไข่มุมบน
เพราะว่าจะได้เห็นลูกด้วยไง เนี่ยลูกอยู่ด้านนี้ เขาเริ่มติดแล้วค่ะ แล้วก็มีติดลูกเล็กๆเยอะ นะ เวลาติดลูกเล็กๆเราก็จะรู้ว่า ปลายเขาจะเป็นเนี่ย ลูกพริกเล็กๆโผล่มาอย่างนี้นะคะ เนี่ย อันนี้คือติดหมดแล้วเนี่ย ถ้าเขาเป็นตุ่มขึ้นมาอย่างเงี้ย พันธุ์เดียวกันหมด คือเป็นพริกหนุ่มนะคะ ป้ากิ๊กปลูกไปสามกระถางแค่นั้นละ ไม่ปลูกเยอะ เนี่ยกำลังเป็นตุ่มเล็กๆอย่างนี้คือติดหมดแล้วค่ะ เห็นไหมเห็นก้นพริกเนาะ อันนี้ก็กำลังจะออกดอก เนี่ยช่วงเนี้ยต้องมาดูแลเขาละ แต่ลูกนี้ มาเร็วค่ะ <laughs> เนี่ยได้สามพริกสามเม็ดละ
สาม
อ่าทีนี้เราจะพามาดูแลดูแลยังไง แล้วก็มีหลุดมีร่วงบ้างนะคะ คือถ้าเข้าออกมากจนเกินไป ถ้าขั้วเหลืองๆก็จะหลุดเหมือนกันค่ะ เนี่ยเหี่ยวๆหลุดอย่างเงี้ย ไม่ใช่ว่าจะติดร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แต่เอาเป็นว่า ติดสัก หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็โอเคเนาะ วิธีดูแลก็คือ เราจะต้อง มาเอาใบแก่ๆออกให้เขานะคะ เมื่อกี้ก็ออกไปชุดหนึ่งแล้วนะ ใบยังไงก็คือใบอย่างนี้ เนี่ย ใบใหญ่ๆอย่างเงี้ย เอาไปทำกับข้าวได้นะคะ เด็ดไปแล้วเอาไปแกงเป็นผัก เอาแกงแครวมกัน หรือว่าผัดกะเพราก็เอาไปใส่อร่อยมาก เนี่ย ปลูกพริกนี่ได้กินใบด้วยนะ เนี่ยไม่ใช่ว่าใบพริกกินไม่ได้นะคะ ผัดกะเพรา หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ แกงที่จะต้องใช้ใบผักแกงเราก็เอาไปรวมๆกันได้นะเห็นไหมคะ ใบใหญ่ๆอย่างนี้เราเอาออกให้หมดเลย ทำไมต้องเอาออกให้อาหารเขาไปเลี้ยงดอกเลี้ยงผลเนาะ เขาจะได้ติดดี ลูกพริกก็โต ไม่ต้องเสียดายนะคะ เนี่ยใบใหญ่ๆอย่างเงี้ย ใบที่เหลือเยอะแยะเขาก็สามารถที่จะปรุงอาหารต่อได้ เดี๋ยวป้ากิ๊กก็ค่อยมาเด็ดต่อกันแล้วกันเนาะ
พอเป็นตัวอย่าง
เอาไปทำกับข้าวได้นะคะ เพราะว่าของเราเนี่ยเป็นผักอินทรีย์ อันไหนกินได้กินเข้าไปเลยค่ะ ไม่ต้องไปซื้อให้เสียสตังค์เนาะ ป้ากิ๊กก็จะเก็บเอาไปทำกับข้าว ทีนี้ เสร็จแล้วนะ เราก็ต้องมาดูเรื่องดิน ถ้าปลูกนานๆไปจนพริกเนี่ยออกดอกติดลูก ดินจะยุบค่ะ ดินยุบลงไปเยอะ เห็นไหมป้ากิ๊กให้ขี้ค้างคาวเห็นไหมคะ เนี่ยคุณลุงส่องให้ดูนะ ให้ขี้ค้างคาวไว้อย่างเงี้ย แต่ว่า เจ็ดถึงสิบ วันป้ากิ๊กก็มาให้อีกนะ ทีนี้เราก็จะมาเติมดินให้เขาทั้งสามกระถางอย่างเงี้ย อันนี้ก็ อันนี้ต้นเขาเล็กเพราะว่าป้ากิ๊กเอามาปลูกช้าไปหน่อยค่ะ เอาต้นกล้ามาขึ้นกระถางช้า ก็เลยเล็ก เดี๋ยวก็จะโตไปเหมือนกันนั่นแหละ เราก็จะเอาดินมาเติมให้เขา ดินไม่จำเป็นต้องปรุงนะคะ เอาดินที่เรามีอยู่นั่นแหละ ดินเก่าที่ตากไว้เนี่ยเอามาใส่ ไม่ต้องปรุงค่ะ ดินเก่านี่คือเราปรุงไปแล้ว เขาก็ร่วนซุยแล้ว แต่ธาตุอาหารไม่มี เราก็จะเติมธาตุอาหารให้เขา จะทำให้ต้นพริกสมบูรณ์ขึ้นนะคะ ถ้าเติมดินอย่างเงี้ย แต่กบโคนให้เขา ดินยุบก็ต้องเติม เติมถุงนี้ถุงนี้ลงไปลึกเลย เดี๋ยวจะใส่ปุ๋ยขี้ค้างคาวนะคะ ช่วงนี้ พอออกดอกติดลูกเราต้องบำรุงด้วยปุ๋ยขี้ค้างคาวให้เขา ใครไม่มีขี้ค้างคาวก็เอาขี้ไก่ แต่ขี้ไก่อย่าใส่เยอะนะ เค็มค่ะ ขี้ค้างคาวนี่ปรับสภาพความเป็นกรดเป็นด่างมาแล้ว นะคะ ใครที่ซื้อไปสบายใจได้นะ
ที่ของ
ต้นหนึ่งก็จะใส่ประมาณแค่นี้นะคะ เอาโรยให้รอบๆเลยค่ะ ขอบกระถางเนี่ย โรยขอบๆไป
แค่เนี้ยเท่าไหร่
แล้วก็ปิดดินด้วย
แค่เนี้ย
ฮะ
เท่าไหร่
อ๋อ ไม่ต้องชั่งคุณลุงไม่ต้องตรงเป๊ะปะกะเอานะคะ ประมาณแค่นี้นะคะ
เค็มเหมือนกันนะขี้ค้างคาวจะใส่เยอะตายนะบอกให้
<laughs>
เมื่อกี้ขี้ไก่ น้อยอันนี้เยอะไม่ใช่
คุณลุงกลัวพริกตายค่ะ
บอกแล้วเขาก็ไม่เข้าใจเราไปพูดอย่างนั้น
<laughs> ก็ประมาณแค่นี้ละ อันนี้ก็ปรับสภาพความเป็นกรดเป็นด่าง แล้ว แล้วก็ใช้ประจำก็ไม่เป็น ไม่เป็นอะไรนะคะ ไม่ตายค่ะ ถ้าตายป้ากิ๊กไม่มาพาปลูกนะ
ประมาณเท่าไหร่ละแค่นี้เขาไม่รู้
<laughs> ไม่ได้ชั่งค่ะ คุณลุงกะเอา
กำหนึ่ง
เอา เอา ก็ประมาณกำหนึ่ง เนี่ยเนาะ กำขึ้นมาอย่างเงี้ยประมาณกำหนึ่ง
เออกำเต็มๆอ่ะ
อ่า กำเต็มๆเลย อ่า ต้องให้ตรงนะคะ บอกไว้ก่อนนะ ต้องขีดไม้บรรทัดนะ คุณลุงเนี่ย
มันขีดแล้วคนใส่มาก
<laughs>
ตายหมดเลย ไม่ได้หรอก
อ่ะโอเคค่ะ กระถางนี้ก็ทำเหมือนกันนะคะ แล้วก็เด็ดเด็ดออก อันนี้เรียบร้อยแล้วเราต้อง
ก็พอ
รดน้ำนะ ทุกครั้งที่ใส่ปุ๋ยต้องรดน้ำให้เขา ใส่บ่อยแค่ไหน ใส่ประมาณสักอย่าให้เกินเจ็ดวันก็แล้วกัน เพราะว่า
สิบวันเนี่ย
เจ็ดถึงสิบ วันแต่ว่าเขามีลูกแล้วไม่เป็นไร อาจจะสลับกับ ฮิวมัสมั่งก็ได้นะคะ นะถ้าขี้ค้างคาวเราเหลือเยอะอย่างที่ป้ากิ๊กให้ดูเมื่อสักครู่เนาะ เจ็ดถึงสิบ วันแล้วโอ้เมล็ดไอ้ปุ๋ยขี้ค้างคาวยังมีเยอะก็เอา เอาฮิวมัสนะคะมาใส่ให้เขา เอาโรยรอบๆนี่แหละ ฮิวมัสใส่มากใส่น้อยได้ไม่อันตรายค่ะ ไม่เค็ม ทีนี้ไอ้เนี่ย ต้นพริกนะคะ ถ้ามีกิ่งมีแขนงอย่างนี้ตัดทิ้งเลยมันเยอะเกินไปก็เอาออกบ้างก็ได้ เนี่ยเอาไปชำได้นะคะ ป้ากิ๊กเคยเอาเสียบไปอย่างเงี้ยเขาก็ติดค่ะ เนี่ยออกรากแล้วก็เอาไปปลูกเป็นต้นใหม่ได้ ตัดแต่งให้เขา
โคนต้นมาให้
อืม เนี่ย เสร็จแล้วก็เอาใบอย่าลืมเอาใบใหญ่ๆออกออกให้เสร็จให้หมดแล้วก็ให้ปุ๋ยเหมือนเดิม ตักจะใส่ปุ๋ยริมๆแล้วก็ตักดินขึ้นมาหน่อยก็ได้ ถ้าเราไม่เอาดินไปกลบแล้วก็เอาดินเขานี่แหละกลบเข้าไป ปลูกผักก็ทำได้หลายวิธีนะคะ เนี่ยโกยขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้ ถ้าเราไม่เอา คือเราเติมอันนี้เติมไปแล้ว ดินเยอะแล้วป้ากิ๊กเติมไปครั้งหนึ่งแล้ว เราก็มีดินเยอะแล้วก็เขี่ยขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วก็ ใส่ปุ๋ย อ้าว หนึ่งกำมือนะคะ เป๊ะนะ กำใหญ่ๆเลย โรย รอบๆขอบถุงค่ะ คุณลุงคุยด้วยก็ดีนะ เอฟ ซี บางคนบอกว่า คอมเมนต์มา วันนี้ไม่ได้ยินเสียงคุณลุงเลย อยากให้คุณลุงคุยด้วย ก็ดีแล้วล่ะ อ่ะ โอเคเนาะ เสร็จแล้วก็รดน้ำนะคะป้ากิ๊กไม่ได้ตักน้ำมา แล้วที่สำคัญนะคะฮอร์โมน ถ้ามีฮอร์โมนนะ ยิ่งดีค่ะ ช่วยบำรุงทั้งใบทั้งดอกทั้งผลให้เขา ช่วยให้ขั้วเหนียวป้ากิ๊กไม่พ่นนะ เดี๋ยวจะพุ่งไปใส่คุณลุงป้ากิ๊กพ่นไปหนึ่งรอบแล้วเปียกๆอยู่เนี่ย นะคะ ใครมีฮอร์โมนไข่ก็ได้ ฮอร์โมนนมสดก็ได้ ของป้ากิ๊กก็มีตัวนี้ป้ากิ๊กก็ใส่ไป แล้วคนที่ซื้อไปถ้าขุ่นๆนะเอาไปกรองไว้ก็ได้นะคะ ใช้ผ้าขาวบางกรองแล้วก็เอากลับมาใส่ขวดไว้ใหม่ เพราะว่าบางทีจะไปอุดตันตรงเนี้ย ที่พ่นของเราเนี่ย ป้ากิ๊กก็หลังๆนี่ก็เอาไปกรองไว้แล้วก็เอากลับมาใส่แล้วก็เอามาพ่นนี่พ่นหมดแล้วค่ะพ่นทั้งสามต้นละ ให้เขาคั่วเหนียวติดดอกติดผลได้ดี แค่นี้เราก็มีพริกไว้กินแล้วติดแล้วนะคะ เนี่ยสองสามเมล็ดนี่เดี๋ยวก็เอาไปเผาละ <laughs> ไม่พอตำน้ำพริกหนุ่มก็เอาไปผัดพริกนะคะ ผัดพริก โอเคนะคะ ใครยังไม่ได้ปลูกพริกนะ ปราบเซียนเหมือนกันนะพริกเนี่ยบางคนปลูกแล้วไม่มีแต่ดอกแล้วก็ร่วงหมด ก็ทำอย่างที่ป้ากิ๊กบอกแล้วก่อนที่จะออกดอกก่อนที่เราจะมาใส่ปุ๋ยแล้วก็ใส่เป็นระยะมาตลอดนะคะ แต่ว่าตอนเล็กๆเนี่ยให้เน้นกับ ประเภทฮิวมัสก่อนนะคะ อย่าเพิ่งใส่ขี้ค้างคาว จนกว่าเขาจะออกมาตุ่มเล็กๆเล็กๆอย่างนี้ เห็นออกมาแล้วเราค่อยใส่ขี้ค้างคาวให้เขา นะ โอเคเนาะหวังว่าคงเข้าใจนะคะ ไม่เข้าใจก็คอมเมนต์มาได้ทางช่องป้ากิ๊กทำสวนค่ะ
ก็บำรุงต่อเนื่องเราบอกไม่ใช่บำรุงตอนนี้
บำรุงไม่ใช่ว่าเลี้ยงมาจนโตแล้วก็ค่อยมาบำรุงแล้วดอกหลุดร่วง อันนั้นคือเขาไม่ได้สร้าง อ่า เขาไม่ได้สร้างอาหารไม่ได้สร้างสะสมอาหารอะไรไว้เลย เขาก็เลยไม่สมบูรณ์นะคะ เหมือนกับคนน่ะคนที่ไม่สมบูรณ์นะคะ มดลูกไม่ดี ไม่มีลูกไม่ได้ ไม่ได้บำรุงแต่ทีแรก ร่างกายไม่ดี พูดง่ายๆ คือไม่แข็งแรงนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่สามารถที่จะมีลูกได้ พริกก็เหมือนกัน ต้องบำรุงมาตั้งแต่ครั้งแรกตอนเล็กๆก็คือ รดน้ำให้ฮอร์โมน ไม่ใช่ให้ฮอร์โมนนะคะ ให้ฮิวมัสนะ ให้ปุ๋ยทางดินมาก่อน หรือว่าใครมีปุ๋ยตัวอื่นดีๆ ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยหมัก ก็บำรุงมาเรื่อยๆ จนออกตุ่ม ออกตุ่มแล้วก็มาให้ขี้ค้างคาว แล้วก็มาพ่น แต่ว่าฮอร์โมนตัวนี้พ่นมาได้ตลอดนะคะ พ่นมาได้ตั้งแต่เล็กๆเลยค่ะ ให้อาหารทางใบมาตลอดเลยนะคะ โอเคค่ะ จนจะค่ำแล้วนะ นั่ง <laughs> นั่งตรงนี้จนมืดแล้วค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ